แปลกมากนะครับแปลกมากนะครับ ก็ปกติสีบานเย็นก็จะอยู่ขอบๆนะครับแต่พอวันที่3จะเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนเป็นสีชมพูเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาดูสิครับว่าไส้เกสรเขาจะเปลี่ยนเป็นสีนี้อีก ไหมครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จะได้ดูดอกนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็บัวยังไม่มีถ่ายนะครับยัง ไม่มีดอกใหม่ๆให้ชมนะครับก็มาชม ลูกๆของ ลูกไม้ไส้เกสรแฟนซี6ต้นที่ลุงยาแยกออกมาจากอ่างเพาะชำนะครับ <laughs> นั่นครับก็ นะก้าว ก็มาดูเนาะ นะครับ ก็จะมีหอย น้องหอยทากก็มาดูนะครับ มาเลาะขอบบ่อเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ก็มาดู น้องหอยทากก็มาดูบัวเหมือนกันนะครับก็ ใบที่4แล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ใบเริ่มโตแล้วนะครับ สังเกตใบเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใบนี้ก็จะจุด มีจุดให้เห็นจางๆใบนี้ไม่มีจุดนะครับ เนี่ย ใบเริ่มขยายโตขึ้นแล้วนะครับใบที่4ส่วนต้นนี้ใบมีจุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ก็มีจุดแต่ว่าใบทรงใบจะกลมๆทรงใบจะกลมนะครับ อันนี้ใบจะออกแบนๆนะครับ อันนี้ใบจะสีเขียวไม่มีจุดนะครับใบที่4แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ น้องหอยทากก็มาเดินดูหลายรอบแล้วนะครับตั้งแต่เช้าแต่ว่า ไม่สามารถจะเข้าไปชมใบได้นะครับเพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เก่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ มาดูหรือจะมากินใบเจ้าหอยทาก <laughs> นะครับท่านผู้ชม ก็ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับการเจริญเติบโตของ ลูกๆที่เก็บมาจากฝักต้นแม่ลูกไม้ไส้เกสร แฟนซี2สีนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศดีเลยนะครับก็คือไม่มีความเย็นของอุณหภูมิน้ำ บัวเริ่มจะงามนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูลูกๆทางนู้น รุ่นนี้ที่ลุงยา เพาะ นะครับ จะอยู่ใน ที่ลุงยายังไม่ได้แยกอีกนะครับ เรามาดูกันที่ว่า มีต้นไหนที่แยกได้อีกนะครับ ต้นนี้ใบเริ่มจะขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็ยังแยกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับ หัวบัวได้อากาศที่ดีนะครับได้อากาศที่ดี อุณหภูมิน้ำที่ดีนะครับ ต้นนี้น่าจะหัวนี้น่าจะได้3ต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ ต้นนี้ เกสรแดงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เรามาดู ต้นนี้ใบกลมๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใบกลมๆนะครับนี่นะครับ ดูต้นนี้นะครับ ทรงใบเขากลมๆแปลกๆแล้วครับ อันนี้ก็เป็นกระถางนี้ก็เป็นอีกฝักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่ละฝัก รูปร่างของบัว แล้วก็สีสันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าการผสมเกสรนะครับการผสมเกสร อาจจะได้เกสร ละอองผู้จากยีนตัวพ่อ นะครับแต่ต้นแม่เป็นฝักของลูกไม้ไส้เกสรแฟนซีหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ที่ลุงยาเพิ่งหว่านไว้นะครับก็ อาจจะเห็นมี2ใบแล้วนะครับ2ใบ นะครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่คือลูกบัวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เริ่มแตกกันดีเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ สิ้นเดือนนี้ก็จะ บัวก็จะเริ่มทยอยออกดอกเยอะเลยนะครับ มี FC ก็ จองไว้9ต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เราก็จะได้เห็นดอกอยู่20วันที่20นี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มได้เห็นดอกแล้วนะครับ อักษร S นะครับ ใบลายๆนะครับแล้วก็ อักษร V นะครับรหัส V รหัส V นะครับ ก็ เริ่มทยอยให้เห็นดอกแล้วนะครับก็รหัส A2 นะครับ ลุงยาก็จะดู ดอก N นะครับ ต้นที่ ต้นที่สวยๆนะครับแล้วก็ลุงยาก็จะเก็บหัวบัวไว้นะครับเพื่อ จะเพาะขยายพันธุ์นะครับ ส่วนหัวบัวที่ไม่สวยคุณยาก็จะ ทำลายนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ทำลายก็จะเสียเวลาในการเพาะนะครับเพาะมาต้นก็จะไม่สวยนะครับ อักษร W นะครับ อันนี้อักษร N นะครับ นะครับ ก็ นะครับต้นนี้ไม่มีรหัสนะครับ ต้นนี้ไม่มีรหัส ก็กำลังงามเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วน J2 ก็ เดี๋ยวไว้ชมดอกนี้นะครับว่าเขาจะสมบูรณ์หรือยังเพราะว่าดอกนี้ที่ลุงยาถ่ายคลิปก่อนเขายังไม่สมบูรณ์นะครับส่วนดอกนี้ลุงยาเด็ดทิ้งไปเมื่อวานนะครับท่านผู้ชม นะครับเห็นไส้เกสรเขาไหมครับ ไส้เกสรเขาเปลี่ยนไปตามกลีบเลยนะครับไส้เกสรจะเป็นสีชมพูเข้ม จะเป็นชมพูเข้มเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะไปเปลี่ยนสีไปตามกลีบนะครับก็คือ เดี๋ยวประมาณเย็นๆนี้ไส้เกสรก็จะเริ่มเป็นสีชมพูนะครับซึ่งลุงยากำลังดู การพัฒนาของเขาว่า เกสรเขาจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ลุงยาก็งงตกใจนะครับเมื่อวานนี้ลุงยาก็เด็ดดอกนี้ออก ไส้เกสรเขาจากสีขาวแบบนี้นะครับก็กลายเป็น สีชมพูเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แปลกมากนะครับแปลกมากนะครับ ก็ปกติสีบานเย็นก็จะอยู่ขอบๆนะครับแต่พอวันที่3จะเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนเป็นสีชมพูเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาดูสิครับว่าไส้เกสรเขาจะเปลี่ยนเป็นสีนี้อีก ไหมครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จะได้ดูดอกนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับ แปลกๆทรงแปลกๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ทิ้งไปก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ยังไม่มีดอกบัวให้เห็นนะครับก็เป็นการมาดูลูกๆของ ลูกไม้ไส้เกสรแฟนซี6ต้นนะครับเป็นลูกๆที่เก็บจากฝักเพาะเมล็ดนะครับก็คือ ไม่สามารถจะชี้ชัดว่าจะเหมือนต้นแม่หรือเปล่าก็ลองก็มาลุ้นด้วยกันนะครับแต่ ลุงยาไม่ได้นำเกสรของ ไส้เกสรแฟนซีต้นแม่ ก็คือผสมตัวเองก็คือไม่ได้นำเกสรผสมตัวเองนะครับก็คือเอาเกสร สีบานเย็นมาผสมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นสีอะไร นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ <laughs> แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ เจ้าก้าวขึ้นไปสำรวจ นะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับก็ หัวบัวก็กำลังแตก กันดีเลยนะครับ เนี่ยนะครับ6ต้น 6 ต้นอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนาะ ลงปะลูก <laughs> ลงปะ ลงปะลงปะ ดูความสนของเขา <laughs> นะครับท่านผู้ชม ลงลูกลงลง นะครับ